สวัสดีค่ะ คุณครูนาโอมินะคะ ค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาภาษาไทย และสระที่เราจะเรียนนะคะคือสระอำสระอำนะคะ เราจะเขียนแบบนี้ค่ะ วงกลมเราจะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น และสระอา เราจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เราไปประสมคำด้วยสระอำกันนะคะ ค่ะเราจะมาผสมคำที่สะกดด้วยสระอำนะคะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพอะไรเอ่ย ภาพ สำลี สำลี เรามาผสมกันนะคะ สอ อำ สำ ลอ อี ลี สำลี อีกหนึ่งรอบนะคะ สอ อำ สำ ลอ อี ลี สำลี คำถัดไปนะคะ ภาพนี้ค่ะ ภาพ ขำ ภาพ ขำ เรามาผสมนะคะ ขอ อำ ขำ ขอ อำ ขำ ค่ะ ภาพนี้ค่ะ ภาพ อำ ลา อำ ลา อ อำ อำ ลอ อา ลา อำ ลา อ อำ อำ ลอ อา ลา อำ ลา ภาพนี้ค่ะ ภาพ ยำ ยำ ยอ อำ ยำ ยอ อำ ยำ ภาพนี้ค่ะ ภาพ ทำงาน ทำงาน ทออำทำ งออานองาน ทำงาน ทออำทำ งออานองาน ทำงาน ภาพนี้ค่ะ ภาพ ส้มตำ ส้มตำ สอ โอ มอ สม ไม้โท ส้ม ตออำตำ ส้มตำ สอโอ มอ สม ไม้โท ส้ม ตออำตำ ส้มตำ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวให้เรามาอ่านทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ส้มตำ ส้มตำ ขำ ขำ ทำงาน ทำงาน สำลี สำลี อำลา อำลา ยำ ยำ ค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เข้าใจเกี่ยวกับสระอำแล้ว คุณครูก็มีใบงานนะคะ ใบนี้เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เอาคำศัพท์ที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มาเขียนให้ตรงกับภาพค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีภาพอะไรบ้าง มีภาพ ยำ ขำ ส้มตำ สำลี อำลา ทำงานค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้การผสมคำด้วยสระอำก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ